นี่เราไปตอนนี้มาล่องกันนะคราวนี้ล่องขากลับละ เมื่อกี้ขาไปเอาครั้งสุดท้ายแล้วเอาไปลูก ไปลงเดี๋ยวกลับ นี่เดี๋ยวจะมีน้องๆตัวเล็กนะนี่คอยโดดนี่เตรียมพร้อม นี่ โดดไหมโดดไหมโดด นี่ตูมเห็นไหม
แรงดีที่เพลง
โอ้
ไม่มีโทษ
ดูน้องเขาว่ายนะซะก่อน ไหวอยู่ไหวอยู่จับอยู่ ก็ล่องเมื่อกี้ไปฝั่งนี้ไปแค่นี้ก็จบแล้วนะเดี๋ยวเราไปขากลับกันแล้วนะ ก็ ประมาณนี้เรือคุณลุงเขาเรียบร้อย ไม่มีอะไรเขาก็ล่องกลับละ กลับน้ำไหลจะไหลง่าย กลับนี้จะไหลง่ายละก็ประมาณแบบนี้นะครับก็ เด็กแรงดีอยู่ แรงเขาดี เห็นไหม ไปนี่เดี๋ยวเราลงไปดูนะ กัน นี่เห็นไหม เราก็ไม่กลัวละเริ่มชินละเหมือนฝรั่งละฝรั่งจะเดินนี้กันกระดุบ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  เนาะแล้วน้องเนี่ยแม่ดูสิ อายุเท่านี้เอง
กี่ขวบแล้วเนี่ย
กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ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  นี่เห็นไหมคุณพ่อมาอยู่นี่ละไปเราก็ไปกันละ ลองก็ประมาณแบบนี้ครับมีสนุกสนานกัน เฮฮากันก็ประมาณแบบนี้นี่เราให้มุมดูด้านหลังกัน มุมประมาณแบบนี้นะ นะ แล้วที่สำคัญผมแนะนำว่าต้องไปอยู่ปลายสุดตรงนู้นนะครับเพราะตรงนี้ท่อเหม็น มีกลิ่นท่อ ต้องไปอยู่ปลายตรงนู้นนะมันนะ นี่ประมาณแบบนี้ไป อ่ะเล่นไปได้ นี่ก็ประมาณชิวแบบนี้นะก็ไปรอบ บรรยากาศเป็นนี้นะครับ เงียบสงบ คนน้อย ปีนี้ไม่มีฝรั่งครับ นะครับไม่มีต่างชาติมีแต่คนไทยล้วนๆเลย นะครับก็ พื้นป่าแถวนี้ก็ยังเงียบสงบ ดีสองข้างทางนี้เงียบ แต่ดูไปข้างทางนี้เงียบสงบนะ แถวนี้ไม่ค่อยมีเรือ ที่เปิดดนตรีอะนะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับก็เดี๋ยวเราจะกลับมุมกันนิดนึง เมาถ้อยเสียละ นอนกันละนี่ เรือถ้าเป็นเรือสองชั้นข้างล่างข้างบนเนี่ยนะ สองชั้นแบบนี้นะครับก็จะมีคนขับเรือกัปตันเรือหนึ่งคน
อันนี้เขาเรียกอะไรแพเปียก
เราจะมีผู้ดูแลหนึ่งคน
ที่เรานั่งมาเขาเรียกแพเปียก
นะครับ นี่เขาเรียกแพเปียกใช่ไหมครับเราก็โชว์เท้าแบบนี้ตักอี ประมาณแบบนี้นะมีเสียงไก่ด้วยไหมไก่ร้อง อีกอีกอีก ไก่ป่านะ เนี่ยเขาเรียกเสียงไก่ป่านี่ไหม นี่คือไก่ป่า เสียงไก่ป่า นะ นี่จริงๆนะไก่ป่า เราก็มาดูน้ำกันตรงนี้นะ ก็ประมาณแบบนี้เนาะนี่ ล่องเรือจริงๆนะเพราะแพงนี้ขาผมอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ล่องจริงก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่แนะนำว่าให้ไปอยู่ข้างหลังสุดนะวิวจะสวยมากมาก ไหมมีเสียงไก่ ไหมเสียงไก่ไหม นี่ ลาแพมก็จะเป็นมีนะแล้วก็ มีจมน้ำแบบนี้นึงได้ไหมแบบนี้คือจมน้ำเห็นไหมเนี่ยคือจมน้ำนะเนาะ เราก็นอน เอกเนกดูกันนะ ตอนนี้เราเหนื่อยแล้วเราขับรถมาทั้งวันละนะครับ ยืนน้องเขาสุขสนานยังมันอยู่เลยเนี่ย น้องเขายังมันอยู่เลยอ่ะดูสิ ยังมันอยู่เลยเนาะ เราก็ เอาแพนี่ ไหวอยู่เนาะจับเขาด้วยนะ จับน้องเขาด้วย
ไม่เป็นไร
จับน้องเขาด้วยจับเชือกไว้
ไปอยู่ไหน
ปลาอยู่นู่นปลามองอยู่ จับเชือกไว้ดึงเชือกไว้ ต้องดึงเชือกไว้เสมอมันต้านนะ
เออดึงเลย
จับเชือกเสมอ
ไม่ขึ้น
ได้เลยครับไม่เป็นไร
ไม่ขึ้นค่ะ
ระวัง อันนี้
ไอ้นี่มันต้านไหม น้ำมันต้าน
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ต้านแต่ต้าน
ต้านกันไม่เยอะเท่าไหร่ไหนดูซิเนี่ย
ไม่เป็นไร
ดาราจำเป็นนะครับวันนี้
ไม่รู้
ช่วยพี่โปรโมทเดี๋ยวเรา
เพราะเหมือนจะไม่ได้เล่นน้ำมาหลาย
นี่
แต่กับน่าจะตอน8 ขวบเนี่ย
ตั้งแต่โควิดแล้วเนาะ นี่เราไปข้างหลังกัน ข้างหลังก็จะมาแบบนี้ฟีลลิ่งแบบนี้นี่ ดูน้องเขาก็แบบนี้นะครับนี่ดูน้องเขาข้างบนก็บรรยากาศดีเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับเพราะว่าสไตล์ที่ ไม่มีอะไรนะครับ
มันทำด้วย
น้องเขาว่ายตัวท้ายกิ๊กจับน้องเขาด้วยไม่ได้จับน้องเขา
เมื่อ
ต้องจับน้องเขาไม่ได้มัน
กี้ไม่หลบไปตรงนั้นเลยว่ายนะ
นะเราก็เอนนอนเอกแขนงกันแบบนี้ดูนะครับ
เร็วเข้ากัน
สองข้างทางจะเป็นแบบนี้นะครับก็พาชมแล้วกันนะ วันนี้ <sighs> โดดน้ำสนุกสนานวันนี้ เดี๋ยวนอนแล้วคืนนี้ก็ กลับโรงแรมก็เราก็จะไปกินข้าวกันนะครับตอนนี้อยู่ที่โรงแรม The Hub Resort The Hub Resort นะครับก็ search ดูนะครับ The Hub Resort กาญจนบุรีนะครับ นี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะ แพสองชั้นนะครับก็ประมาณนี้ วิวสองข้างทางก็สวยงามนะครับ เงียบสงบเลย มีเสียงเรานะครับไม่มีเสียงเลยเนี่ยก็ประมาณนี้พี่ๆเขาก็อยู่ข้างหลังเนี่ยครับประมาณแบบนี้กันนะนี่ เราก็ เอากล้องลงน้ำแหละไม่กลัวกล้องพังหรอกช่างมันนะ พังก็ซื้อใหม่ เนาะ
เคยขึ้นภูกระดึง
นี่เห็นไหมเนี่ยสัมภาษณ์น้องเนี่ย อันนี้ดู
ยังไม่เล่น
ก็บรรยากาศประมาณแบบนี้นะ ก็ ให้ดูแล้วกันนะครับ
แต่เคยขึ้นภูกระดึง
มือสั่นๆหน่อยนะนี้
ไม่รู้ บางทีก็วิ่ง
นี่ นี่ก็ประมาณแบบนี้เนาะ
เธอยืนเนี่ยเธอยืนเนี่ย
นี่
เธอยืนเนี่ย นั่นแหละรถยืนนิ่งๆนะ เห็นไหม
เรือไม่ไปเฮ้ยเรือไม่ไปเลยอะเรือไม่ไปเลย
สองข้างทางเป็นนี้เนาะ โอ้ยง่วงแล้วอ่ะตอนนี้ จะหลับแล้วอะครับขอบอก เนี่ยเราตาตอนนี้มองอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ มองแหงนท้องฟ้าเลย วันนี้โชคดีไม่มีแดดไม่มีฝนนะ พรึมพรำนะคือ มีเมฆเยอะนิดนึงนะครับทำให้แถวนี้ไม่ร้อนมากนะครับเพราะปกติแถวนี้จะร้อนร้อนร้อนมากเลยนะครับเมืองกาญนี่ขึ้นชื่อว่าร้อนมากๆนะครับก็ประมาณแบบนี้แหละนะ นี่มีต้นไม้สองข้างทางนี่เป็นป่าอยู่นะฝั่งด้านนี้จะเป็นป่าเยอะนะครับผมบอกว่าป่านี้จะเป็นป่าเยอะหมดเลยแต่ฝั่งนี้น่าจะติดถนนนะเพราะว่ามีบ้านเรือนอยู่นะครับฝั่งนี้จะติดถนนนี่ เราก็ให้ชมให้ดูกันว่าประมาณนี้นะครับ เนี่ยมีไก่ด้วยเนาะนี่ บ้านคนสองข้างทางเป็นนี้นะครับ นั่นแหละเราจะถึงใกล้ถึงโรงแรมมันนะครับน่าได้กินมื้อเย็นแล้ว พาไปชมพาไปดูเนาะ ก็ให้เขานั่งดูหลานๆเนี่ยนะ ก็ประมาณนี้เราก็อยู่ตอนเนี้ย ถ่ายรูป1 2 3ยิ้ม1 2 3ยิ้มโอเคสวยสวยงามสวยงามเดี๋ยวก็ตำหน่อยก็ตำเดี๋ยวไม่สวย1 2 3ยิ้มโอเคแบบนี้แหละแม่นแล้ว นั่นแหละล่องแพ ขึ้นไหมจ้ามัน ห้อยขาได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า ทวนน้ำ รู้สึกจะทวนน้ำ ตอนนี้วิ่งทวนน้ำนะครับนี่ขาทวนน้ำนะ นี่ขาทวนน้ำสังเกตรอยน้ำก็จะเป็นแบบนี้รถเราเรือเราไปทางด้านนี้นะเรือเราไปทางด้านนี้นะน้ำจะวิ่งแบบนี้เพราะว่าเรา ทวนน้ำนะครับก็ ไม่ใช่แค่ตัวของแพนี้มีนะครับแพอื่นก็มีนะครับอย่างแพนู้นก็มีเหมือนกันเป็นแพร้านอาหารแล้วก็เป็นแพอะไรต่างๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูนี่ แบบนี้เห็นไหมน้ำใสนะเนี่ย ใสมากเลยแล้วก็เย็นเฉียบเลยนะครับ คนที่เป็นเรื่องตะคริวหัวตะคริวก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะเพราะมันเย็นจริงๆเนี่ยมันจะขึ้นลูกผมเลยเนี่ย มันจะขึ้นลูกเลยรู้เลยว่าตะคริว ถามแน่นอนถ้า นาน อ่ะ ตัวนี้เรามาดูอีกหนึ่งรีสอร์ทนะครับกางเต็นท์นอนได้นะครับแล้วก็มีฝั่งด้านนี้เห็นไหมมีเต็นท์นอนสองเต็นท์นะเต็นท์นอนสองเต็นท์เนาะ นี่ มีเต็นท์นอนสองเต็นท์ด้วย น่ะเรือเริ่มซิ่งละเริ่มซิ่งละเริ่มเร็วละเริ่มเร็วละสังเกตดูน้ำนี่เนี่ย เริ่มซิ่งเริ่มซิ่งละเมื่อกี้นี้ไม่ค่อยมีคณิตตามอะไรมาดูเลย เมื่อกี้มันหมุนแล้วก็ดูข้างทาง นี่ชื่ออะไรเนาะ จุดกลางเต็นท์บ้านคุณลุงจรูนอ้อ กางเต็นท์นอนนะครับ ตรงนี้เป็นรถเนี่ยกางเต็นท์นอน แล้วก็มีแพให้ด้วยนะครับ ที่นี่ไม่ได้เป็นโรงแรมรีสอร์ทนะ แต่เป็นเต็นท์บ้านคุณลุงจรูนนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงเนี้ยก็ มีห้องน้ำนะ คือเขากางเต็นท์กันตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ฝั่งด้านบนนู้นนะ เห็นไหมมีทำแคมปิ้งทำอาหารก็ด้วยเนาะ เห็นอาหารกันไหมครับนี่ วิวถือว่าโอเคเลย เงียบเหงาดี เงียบดีนะครับ ก็เย็นข้างหลังนี้เย็นเฉียบเลยนะครับ ลมนี่โกรก เฮ้ยวันหลังมาเต็นท์แบบนี้ไหมกิ๊กเนี่ยวันหลังมาเต็นท์ดีกว่าเนี่ย เปลี่ยน feeling เนี่ยเต็นท์เต็มนะ4 5 6หลังเลยนะ ตรงนี้ก็เป็น ภูพาน ภูพานปะภูพานมั้ง นะครับ ที่ เป็นบ้านพักติดน้ำเลยนะครับ ก็คือ เป็นแพบ้านพักบ้านพักบนแพแบบนี้นะ ก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นห้องแบบนี้ แต่วันนี้เราจะไปอยู่ฝั่งด้านนู้นฝั่งเป็นของโรงแรมของThe Hub นะ พี่หน่องเป็นเจ้าของพี่หน่องเขาน่ารักมากเลยนะครับ ก็ ออกแบบที่นี่สวยแล้วก็ราคาเป็นกันเอง ภายในตกแต่งแบบ 5 ดาว Luxury นะครับ มีอ่างอาบน้ำมีอะไรสารพัดครบในห้องเดียวกัน แล้วก็ทำแบบGreen Environment นะครับ ของพี่หน่องเขา เราก็จะมาดูแพอื่นแพนี้ก็จะมีที่สไลเดอร์ แต่ละจุดจะไม่เหมือนกันมีแพสไลเดอร์เล่นน้ำ นี่อิงภูผาอ่านผิดละผมอ่านผิดเองเพราะดี อิงภูผา at เอราวัณนะครับรีสอร์ท จะมีน้ำเล่นก็ประมาณแบบนี้เนาะ เราก็ให้ดูนะครับ เพราะว่าบางท่านไม่ได้มาเมืองกาญจนบุรีเราก็ให้ดูกันแล้วนะครับ นี่เขาก็เล่นครับ แต่ว่าแพนี้แพของเรากับแพของนู้นจะต่างกันที่ว่าแพนี้จะเป็นแบบแผ่นเดียวนะ แต่แพตรงนู้นจะเป็นแบบต่อสองแผ่นคู่ขนานกันทำให้การ balance ของซ้ายขวามันจะนิ่งกว่านะครับ สังเกตไหมครับ แพของเขาจะใหญ่กว่าเนี่ย ถ้ายืนมองก็จะเห็นนะว่าแพเขาจะใหญ่กว่าทำให้ balance การดึงเป็นแผ่นน่ะ มันจะนิ่งกว่าแพด้านนี้นะ นี่ แต่ว่าของเขาก็จะคนเยอะกว่า ถ้านับจำนวน person แล้ว จำนวนฝั่งด้านฝั่งนี้ก็จะน้อยกว่าเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ประมาณแบบนี้ครับเขาก็เดินกันแบบนี้ประมาณแบบนี้แหละ วิธีการเดินนะ เราก็สนุกสนานกันเนาะ นี่ ฟินฟิน ให้ดูรูปนิดนึง กำลังฟินฟินโอ้โหฟินมากเลยเนี่ยดูหน้าตาเลยโอ้โห คุณนายเราเนี่ยนะซอใหญ่เนี่ย CEO เจ้าของบริษัทนะครับ นะ เราก็ห้อยกันตรงนี้แพรค่ะอู้เย็น เย็นดีเนาะ นี่ของเขาก็จะเป็นแพทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะถือว่าใหญ่มากเลยนะเพราะว่าหน้าตักนี่ถ้านับจำนวนห้องเลยถือว่าใหญ่เนาะ มีติดกันหมดเลยแต่เนื่องจากว่า แพของตัว The Hub ของรีสอร์ทเนี่ยจะต่างแพคนอื่นตรงที่ว่าตัวฐานของเขาอ่ะ ปกติเห็นไหมครับเขาใช้แค่ฐานแค่3แพทุ่น3ลูกนะครับมันจะถือว่าใช้ได้แต่ว่ามันยังไม่นิ่งแต่ของพี่หน่องเนี่ยครับ4ทุ่นนะครับผมลองนับดูแล้ว4ทุ่นลองไปดูข้างล่างนะครับก็ ถามว่าอัตราการนิ่งหรือเปล่าผมว่านิ่งสนิทครับเหมือนกับพื้นแต่ว่าถามว่ามีกระพือหรือเปล่าก็ต้องมีกระพือเป็นปกตินะ นี่เราก็ถ่ายรูปกันสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ากลับรีสอร์ทกันแล้วนะครับไปทานข้าวเย็นกันนะครับก็ นี่มาม่าถ่ายรูปให้นะครับเราก็นอนว้ายคนมีคนนอนด้วยว้าย นะครับก็เนี่ยครับทุ่นนะครับลองนับดูจะมี4ทุ่นนะครับ1 2 3 4ทำให้แพนตัวนี้จะนิ่งมากเพราะปกติจะเป็น3ทุ่นนะครับอย่างเนี้ย3ทุ่น อย่างปกติเนี่ย3ทุ่นนะครับแบบนี้เขาเรียก3ทุ่นนี่คือแพ4ทุ่นแล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำอยู่ข้างนอกเห็นไหมครับวิวจะสวยเงียบสงบนะครับก็บรรยากาศสไตล์กันเองส่วนข้างบนเนี่ย ปูด้วยหญ้าเทียมสีเขียว นะ ทำให้ดูเป็นกรีนกับ environment วันนี้เราก็มาถ่ายรูปกันแล้วเราก็ bye bye กันแล้วนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ